คำเตือน คำเตือน คำเตือน
คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงของท่านผู้ชมเท่านั้น แน่นอนว่าต้องมีภาพและเสียง พฤติกรรม ความบ้าระห่ำ ทั้งเหมาะสมและไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรรับคำปรึกษาจากผู้ปกครองก่อนรับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับน้าๆนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาแบบแนวใหม่นะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ไหวครับ ขี่รถยนต์ขนมอเตอร์ไซค์มาเลยนะครับ สภาพหมายก็สวยนะครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีก่อนนะครับน้าๆนะครับ ที่ชื่นชอบกีฬาในการตกปลานะครับ นี่ครับผม ลงรถครับลงรถ ลงรถจริงๆครับ อันนี้เขาเรียกลงรถนะครับนี่ เอารถลงหรือลงรถนี่ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับ วันนี้ ทำคลิปนะครับวันนี้ คอนเทนต์วันนี้นะครับ ตกปลาให้ยายนะครับ
Nope.
ตกปลาบ่อยายให้ยายครับ
สภาพหมายนะครับ สวยๆนะครับ ตกปลาให้ยายนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันครับ ลมขนาดนี้แม่งโอ้โห มีหาปลาช่อนให้ยายได้ไหมเนี่ย มึงบินมาเลย มึงรู้ไหมสายอะไร หลุดอีก โอ้โห อะไรวะ หลุดครับผม ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่าครับ เมื่อกี้หลุดตรงนี้เลยนะครับ กระโดดแง่งๆเลยครับ น้ำกระเด็นถึงหน้า โอ้โห น่าเสียดายครับผม เถื่อนไปหน่อย
Nope.
โอ้ นี่ครับ มาไหน
ทางนู้นทางนี้มันมาบ่อยแล้ว ขาด
วัดโหดเกิน
ป้าไปฝั่งนู้นก่อนป่ะ
อะไรเนี่ย ปัง นี่มีไซส์นะครับ โอ้โห ตัวนี้มีไซส์นะครับ กว่าจะได้นะครับนี่ครับผม ไซส์สวยเลยนะครับ ดูนะครับ ไม่รู้มันกินยังไงนะครับนี่ <laughs> ไม่รู้มันกินยังไงนะครับ นู่นครับทางนั้นก็โดนนะครับน้าเปรมนะครับ ขอดูปลาหน่อยครับน้าวิ่งครับน้าวิ่ง นี่ครับ ปลาช่อนครับ นี่นะครับ เอาคางกัดนะครับทะลุออกลูกตานะครับ หลุดยากครับ สภาพหมายนะครับ ของธรรมชาตินะครับ ฝั่งนู้นก็โดนนะครับ น้าเปรมฝั่งนู้นก็โดนนะครับ นี่ครับน้าเปรมเดินมาถึงแล้วนะครับ โดนเหมือนกันนะครับ เอามาเทียบเอามาเทียบ เอามาเทียบแล้ว
ก็ได้ตัวใหญ่ก็พูดได้เนาะ เฮ้ยนะดูของผม
โอ้ นี่ครับแม่กับลูกครับผม โอ้โห บินมาเลยครับ โอ้โห ปลาตัวที่นี่สับบินมาเลยครับผม ตอนนี้ก็กลับมา ถึงที่รถแล้วนะครับ เราจะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถกลับบ้านนะครับ นี่ครับ นี่ครับน้าเป้า น้าแสนครับไม่รู้ได้ปลาหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวได้ดิ
น้าเปมด้วย
ได้แล้ว
เดี๋ยวเราไปดูปลาในถังกันนะครับ มองเห็นหรือเปล่าเนาะมีแต่ฟองไหนคนดูหน่อยดิ
ข่าว
เอ้ยมันคาวอยู่แล้วเขี่ยเขี่ยเขี่ยให้ดูนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเอาลงหน้าเลย เดี๋ยวเทน้ำออกให้หมด ไม่ผมตีกบยานที่น้าเป้ายืนเห็นไหมที่พี่ว่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งอ่ะตรงตีเข้าไปอ่ะ
กระสูบยังกัดเบ็ดนะครับวันนี้
ใช่แล้วผมตีตรงนั้นแหละกระสอบกัด
บอกแล้วครับยายผมต้องได้กินปลา เดี๋ยวยังไงเราเอาปลาไปให้ยายกันนะครับ นี่ครับผมเรามาถึงบ้านยายแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาปลาไปให้ยายกันนะครับ ยายผมต้องได้กินปลานะครับ
Nope.
นำทีมโดยน้าเป้าครับดุงดุงดุงดิ้งครับดุงดิ้ง คุณดีครับไซส์สวยครับน้าเป้าไซส์สวย
ปลามาให้ เอาปลามาให้
ยายสวัสดีครับ
เอาละเอาทุ่มใส่
สมาสวัสดีครับ
เลยว่ากระดาษ
นี่ครับ บอกแล้วว่ายายผมต้องได้กินปลาครับ เฮ้ยเทดูปลาหน่อยเทดูปลาหน่อยแล้ว
ครับ
เอา
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ ดึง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 โอ้เอาที่ตาย โอเค หายเลยลูกจับใส่
นี่ครับผม ใส่ก็พอกินนะครับผม
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ปิดท้ายเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ โอ้ยตกมาก็กัดตึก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  ลองดูวิ่งออกมาแล้วนี่ซ้ายมือ หลังเอง เงียบจังวะเฟรม โอ้โห โอ้ โอ้
โอ้ย้
โอ ยตะเฟรมเลยโอ้โห
ขโมยปลาครับ
เตรียมกันแล้ว <laughs> เรียบร้อยไปดีหนึ่งแต้ม น้อยน้อย เย็ดเค โอ้โห โอ้ ไม่เงยดึงสายกระตุกกระตุกเลยอ่ะ โอ้โห ตกดีจัง ระวังปลาตัวใหญ่กระโดดด้วย มันมีปลาตัวใหญ่อยู่ในนั้นด้วยระวังปลาตัวใหญ่กระโดด ใหญ่ขนาดไหน เอาเรื่องเลยเลย สวย ตายเบิด ปลาตายเบิด เฮ้ยหลุดเฉยว่ะ สับเบาก็เบาเกิน